สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง five Minute with Me อีกครั้งนะคะ กับการแนะนำหนังสือ The Richest Man in Babylon ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ ในบทหัวข้อเรื่องพ่อค้าอูฐแห่งบาบิโลน เนื้อหาในบทนี้น่าสนใจและสนุกมาก เพราะเป็นเรื่องราวประวัติของดาบาซี ซึ่งเป็นพ่อค้าอูฐที่มีฐานะมั่งคั่งในนครบาบิโลนผู้หนึ่งนะคะ เขาเล่าประวัติของตัวเองให้กับทาคัตบุตรชายของสหายเก่าของเขาฟัง เนื่องจากทาคัตเป็นหนี้เขาและไม่สามารถที่จะชำระหนี้คืนให้กับเขาได้ รวมทั้งเป็นหนี้คนอื่นๆอีกหลายคนในบาบิโลน ทาคัตซึ่งเป็นเด็กหนุ่มไม่มีความคิดที่จะพยายามหาเงินมาใช้หนี้ให้กับบุคคลที่เขายืมไปนะคะ แล้วก็ใช้วิธีที่หลบหน้าหนีเจ้าหนี้โดยไม่สามารถแก้ปัญหานั้น จนมาวันหนึ่งเขามาพบเข้ากับดาบาซีโดยบังเอิญที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง และดาบาซีก็เชิญเขาเข้าไปในร้านอาหารนั้น พร้อมกับพูดคุยกับเขาโดยการให้เขานั่งลงร่วมวงรับประทานอาหาร แต่ไม่ได้สั่งอาหารให้กับเขานะคะ สั่งให้แค่น้ำดื่มธรรมดา แล้วก็เล่าประวัติของตัวเองให้กับทาคัตผู้ซึ่งเป็นลูกชายของสหายเก่าของของดาบาซีที่ชื่อว่าอาซูฟังว่าก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นดาบาซีพ่อค้าอูฐแห่งบาบิโลนเนี่ย เขาผ่านอะไรมาบ้าง และมีวิธีจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไงในมุมมองที่ทำให้เขากลายมาเป็นดาบาซีเหมือนทุกวันนี้ ดาบาซีเริ่มต้นเล่าเรื่องของตัวเองได้อย่างน่าสนใจมาก เพราะเขาเปิดประเด็นมาว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยเป็นทาสในซีเรียก่อนที่จะมาเป็นพ่อค้าอูฐที่บาบิโลนด้วย ทุกคนที่อยู่ในร้านอาหารก็ต่างหันมาแสดงความสนใจกระเถิบเข้ามาเพื่อจะฟังเรื่องราวของดาบาซี ในสมัยยังหนุ่มดาบาซีเริ่มต้นอาชีพโดยช่วยบิดาของเขาทำอานม้าอยู่ในร้านของเขา และเขาก็แต่งงานมีครอบครัว แต่ด้วยความที่ยังมีความสามารถความเชี่ยวชาญในการทำอานม้าเนี่ยไม่ดีนักรายได้เขาก็เลยไม่ได้สูง เขาก็ใช้ชีวิตเลี้ยงดูภรรยาได้ แค่ระดับพอมีพอกิน ไม่สามารถตอบสนองความต้องการที่เขาอยากจะซื้อหาสิ่งของเครื่องใช้ดีๆ เขาอยากได้สิ่งต่างๆดีๆมากมายที่เกินกำลังซื้อ แต่ก็พบว่ามีเจ้าของร้านค้าเนี่ยให้เครดิตเขา ให้เขาสามารถซื้อของไปก่อนได้ แล้วค่อยนำมาจ่ายทีหลัง ด้วยความขาดประสบการณ์ของเขาในวัยหนุ่ม ก็ทำให้เขาใช้จ่ายเกินตัวจนเป็นหนี้สินผูกพันเต็มไปหมด จนมาถึงวาระที่เขาไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้รายใดได้เลย และเขาก็คิดที่จะหนีไปอยู่ที่เมืองอื่น เมื่อถึงตอนนั้นหนี้สินทำให้เขาต้องแยกจากจากภรรยา เพราะภรรยาไม่สามารถอยู่ด้วยได้ก็เลยเดินทางกลับไปอยู่กับบิดาของนาง ส่วนตัวดาบาซีเองก็หนีออกมาจากบาบิโลน เดินทางไปทำมาหากินเร่ร่อนอยู่กับกองคาราวานประมาณสองปี ซึ่งก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จที่จะสร้างรายได้ได้
หลังจากนั้น ดาบาซีก็ไปอยู่กับกลุ่มโจรท่องทะเลทราย เพื่อบุกปล้นกองคาราวานที่ไม่มีอาวุธที่เดินทางผ่านทะเลทราย การกระทำของเขาตอนนั้นน่ะ เขาไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด แต่เขาคิดว่ามันเป็นการผจญภัย เป็นการสร้างสีสันให้กับชีวิต โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองตกต่ำเพียงใด เขาประสบความสำเร็จในครั้งแรก สามารถบุกปล้นกองคาราวานได้ แล้วก็ได้ทองคำสินค้ามีค่า แต่เขาก็เอาไปขาย แล้วก็ใช้เงินกันอย่างไม่ได้เสียดาย เพราะเงินมันเหมือนกับหามาได้ง่าย แต่พอครั้งที่สอง โชคก็ไม่เข้าข้างเขา เพราะหลังจากเขาบุกปล้นกองคาราวาน เขาก็ถูกหัวหน้าเผ่าพื้นเมืองเนี่ย ที่กองคาราวานจ้างมาเป็นผู้คุ้มกัน ฆ่าหัวหน้ากลุ่มโจรของเขาตายไปสองคน แล้วก็จับรวบรวมพวกเขาได้ แล้วก็นำตัวพวกเขาไปที่เมืองดามัสกัสเพื่อขายเป็นทาส ดาบาซีถูกหัวหน้าเผ่าทะเลทรายชาวซีเรีย ซื้อตัวไปเป็นทาสด้วยเงินเพียงสองแท่ง ตอนนั้นเขายังไม่รู้สึกอะไร เพราะความที่ยังเป็นหนุ่มและบ้าบิ่นก็เลยทำให้เขาคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่การผจญภัยอย่างหนึ่ง จนกระทั่งเขาถูกหัวหน้าเผ่าทะเลทรายชาวซีเรียที่ซื้อเขานำกลับไปยังบ้าน เพื่อให้ภรรยาทั้งสี่คนของเขาเนี่ยเลือกว่าต้องการจะนำเขาไปเป็นขันทีไหม ไปซึ่งการเป็นขันทีก็คือต้องไปถูกตอน ตอนนั้นแหละที่ทำให้ดาบาซีรู้สึกหวาดกลัวว่า เฮ้ย มันไม่ได้เป็นเรื่องของการผจญภัยท้าทายแล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปเลย เขากลัวมาก แต่เขาก็ยังโชคดีอย่างหนึ่งที่ภรรยาคนแรกของหัวหน้าเผ่าที่ชื่อซีลา เสนอความคิดเห็นว่าในบ้านเขาเนี่ยมีขันทีอยู่หลายคนแล้ว แต่มีคนเลี้ยงอูฐน้อย และที่มีอยู่ก็ไม่ได้เรื่อง นางต้องการที่จะเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย ก็เลยต้องการคนที่สามารถที่จะบังคับอูฐได้ ถ้าทาสคนนี้สามารถคุมอูฐได้ นางก็ต้องการที่จะนำมาใช้งาน สามีของนางก็เลยยกดาบาซีให้ไปดูแลอูฐรับใช้ภรรยาคนแรกของเขา เมื่อดาบาซีได้มาคุมอูฐให้กับซีลา เขาก็มีโอกาสได้พูดคุยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่เป็นทาสนะ เขาเป็นลูกชายของช่างทำอานม้า เสรีชนที่อยู่ในเมืองบาบิโลน แต่การที่เขาเล่าให้ซีลาฟังกลับได้รับคำพูดกับตอบกลับมาว่า เจ้ายังกล้าที่จะเรียกตัวเองว่าเสรีชนอีกหรอ ในเมื่อเจ้าพ่ายแพ้กับความอ่อนแอของเจ้าจนทำให้ตัวเองต้องมีสภาพเช่นนี้ เพราะว่าถ้าคนที่เขามีวิญญาณของความเป็นทาสอยู่ในตัว ไม่ว่าเขาจะเกิดมาจากที่ไหนก็ตาม แต่เขาก็จะกลายเป็นทาสอยู่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าใครที่มีวิญญาณของเสรีชนอยู่ในตัว ถึงแม้ว่าเขาจะเกิดมาไม่เป็นที่นับหน้าถือตา แต่ท้ายที่สุดเขาก็จะกลายเป็นที่นับหน้าถือตาและมีเกียรติในเมืองของเขา ไม่ว่าเขาจะอับโชคแค่ไหนก็ตาม คำพูดของซีลาเนี่ยต้องให้เครดิตเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้ดาบาซีได้ฉุกคิดหรือว่าได้รู้สึกว่า เอ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย ถึงแม้เขาจะเกิดมาในครอบครัวที่เป็นเสรีชนไม่ได้เป็นทาส แต่ทำไมนะ แนวคิดเขาวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเขาถึงกลายมาเป็นตกต่ำถึงขนาดนี้ สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดเป็นความคิดที่อยู่ในหัวของดาบาซีมาตลอด ดาบาซีทำงานเป็นทาสอยู่ได้ประมาณปีกว่า วันหนึ่งนายหญิงศิลาก็ถามเขาว่าทำไมเวลาค่ำมืดไม่มีงานแล้ว เหล่าทาสคนอื่นๆเนี่ยเขาเฮฮาสนุกสนานกัน แต่ทำไมเจ้าถึงหมกตัวอยู่แต่ในกระโจมของเจ้าตามลำพัง พอดาบาซีได้ฟังคำถามก็เลยบอกว่า เขาคุ้นคิดถึงแต่สิ่งที่ศิลาเนี่ยเคยพูดกับเขา และเขาก็สงสัยว่า เขามีวิญญาณของทาสหรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่สามารถที่จะคบหาสมาคมกับพวกเหล่าทาสนั้นได้เลย และเขาก็มักจะปลีกตัวเองอยู่คนเดียว ศิลาก็เลยบอกความลับของนางให้กับดาบาซีรู้เช่นกันว่าแท้จริงแล้วสามีของนางไม่ได้รักนาง แต่ที่แต่งงานด้วยก็เพราะว่า ศิลาเป็นผู้หญิงที่มีทรัพย์สินก่อนสมรสเยอะแยะก็คือเป็นคนที่ร่ำรวยนั่นเอง และ นางก็เป็นหมันด้วย ไม่สามารถมีบุตรมีธิดาให้กับสามีได้ ก็เลยเป็นเหตุให้นางมักจะ อยู่คนเดียวปลีกตัวออกจากสังคม ซึ่งนางก็ไม่ได้ต่างอะไรกับทาสเหมือนกัน พอถึงตอนเนี้ยดาบาซีก็เลยอยากรู้ว่า เอ่อ ศิลาคิดว่าดาบาซีเนี่ยมีวิญญาณของบุรุษหรือมีวิญญาณของทาส ศิลาก็เลยถามกลับว่า แล้วเจ้าต้องการที่จะจ่ายหนี้ของเจ้าหนี้ที่บาบิโลนหรือเปล่าล่ะ ดาบาซีก็เลยตอบนางไปว่า แน่นอนอยู่แล้ว แต่เขาจะทำอะไรได้เพราะตอนนี้เขาตกเป็นทาส ศิลาก็เลยแนะนำวิธีที่เราจะสังเกตว่าเรามีวิญญาณของทาสหรือวิญญาณของเสรีชน โดยการที่ถ้าดาบาซีปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยไม่พยายามจ่ายหนี้คืน นั่นย่อมหมายถึงดาบาซีมีวิญญาณของทาส เพราะว่าไม่มีใครจะเคารพตัวเองได้ ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายหนี้ ดาบาซีได้ยินแบบนั้นก็เหมือนอยากจะเถียงอ่ะ ก็เลยบอกไปว่า แต่ข้าเป็นทาสอยู่ในซีเรียจะไปทำอะไรได้ นายหญิงศิลาก็เลยบอกว่าถ้าเจ้ายังเป็นทาสอยู่ในซีเรียนั่นก็ย่อมแปลว่าเจ้าเป็นคนอ่อนแอ ดาบาซีเขาก็เถียงว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่คนอ่อนแอ ศิลาก็เลยบอกถ้าเป็นเช่นนั้นก็จงพิสูจน์สิ ดาบาซีก็สงสัยก็เลยถามว่าแล้วจะให้เขาพิสูจน์ยังไง ศิลาก็เลยบอกว่า กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเจ้า มิได้ต่อสู้กับอริราชศัตรูด้วยทุกวิถีทางและด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่พระองค์ทรงมีหรอกหรือ หนี้สินของเจ้าคือศัตรูของเจ้า มันขับไล่เจ้าออกมาจากบาบิโลน เจ้าปล่อยปละมันทำให้มันแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเจ้า หากเจ้าต่อสู้กับมันอย่างลูกผู้ชาย เจ้าย่อมพิชิตมันได้ และกลายเป็นผู้มีเกียรติในหมู่ชาวเมืองของเจ้า แต่นี่เจ้าไม่มีวิญญาณจะต่อสู้กับมัน ศักดิ์ศรีของเจ้าจึงตกต่ำลง จนเป็นแค่ทาสคนหนึ่งในซีเรีย ถ้าฟังอย่างดีๆและสังเกตจะเห็นว่า นายหญิงศิลาเนี่ยเขาสมกับที่เป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยในซีเรียนะคะ จนสามีอยากแต่งงานด้วย เพราะว่าเขามีแนวคิดที่ดีๆตลอดเลย ทุกคำพูดของเขา ล้วนแล้วแต่ให้ข้อคิดดีๆ อันนี้เขาก็เปรียบหนี้สินว่าเปรียบเหมือนศัตรู และ วิญญาณที่อ่อนแอของเราเนี่ยแหละ ที่พ่ายแพ้มัน เลยทำให้พวกมันแข็งแกร่ง ดาวาซีเมื่อได้ยินนายหญิงซีลา พูดแบบนั้นก็จุกดีคะ เขาหาคำแก้ตัวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไงว่าเขาไม่ได้มีหัวใจของทาส ผ่านไปสามวันเขา ก็ ถูกนายหญิงศิลาเรียกตัวไป บอกว่ามารดาของนางป่วยและนางต้องการจะเดินทาง นางสั่งให้เขา ขึ้นอานอูฐที่ดีที่สุด ของสามีของนางสองตัว เตรียมถุงหนังใส่น้ำแล้วก็ถุงอาน สำหรับเดินทางไกลไปด้วย แล้วก็ให้สาวใช้จัดเตรียมข้าวของเตรียมอาหาร ต่างๆเต็มไปหมด ตอนนั้นดาบาซีก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ เดินทางไปบ้านแม่ของนายหญิงเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียวเอง ทำไมถึงให้สาวใช้ เตรียมอาหารเสบียงเยอะมากมาย แต่ก็ ไม่ได้สอบถามอะไร เสร็จแล้วก็เดินทาง พอถึงวันเดินทางก็ สาวใช้ก็ขี่อูฐตามหลังตัวที่ดาบาซีคุมให้นายหญิงนั่ง พอไปถึงบ้านแม่ของ นายหญิงศิลา ฟ้าก็เริ่มจะมืดละ นางก็พูดกับดาบาสีโดยสั่งให้สาวใช้เนี่ย เข้าไปในบ้านก่อน และนางก็ถามดาบาสีว่าเจ้ามีวิญญาณของเสรีชนหรือวิญญาณของทาส ดาบาสีตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำว่ามีวิญญาณของเสรีชน เวลานี้เป็นโอกาสที่เจ้าจะพิสูจน์แล้ว นายเจ้ากำลังเมาสุรา และบรรดาหัวหน้าทาสของเขาก็พักผ่อนกันอยู่อย่างเกียจคร้าน จงนำเอาอูฐสองตัวนี้แล้วหนีไป ในถุงนี้คือเสื้อผ้าของนายเจ้าเพื่อไว้ปลอมตัว ข้าจะบอกว่าเจ้าขโมยอูฐหนีไประหว่างที่ข้าไปเยี่ยมมารดาที่ป่วย ดาบาสีได้ยินดังนั้นก็เลยแบบ กล่าวกับนางว่านางเนี่ยช่างมีวิญญาณของนางพญาจริงๆ แล้วก็ เขาก็ชวนนาง หนีไปด้วย เพราะว่าก็รู้ว่านางอยู่ก็ไม่มีความสุข แต่นางบอกว่าสำหรับภรรยา ที่หนีเพื่อไปแสวงหาความสุขที่อื่นน่ะ มันไม่ใช่ วิถี ที่ควรทำ เมื่อพูดคุยกันจบดาบาซีก็รีบออกเดินทาง อย่างรวดเร็วเพราะรู้ว่า การที่ทาสหนีออกมาอย่างเงี้ย ถ้าถูกจับได้ตายสถานเดียว เขาก็เลยรีบเร่งเดินทาง ผ่านถิ่นทุรกันดารมากมาย จนสิ้นสุดวันที่เก้า ทุกอย่างก็หมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำ ความอ่อนล้าก็เพิ่มมากขึ้น จนเขาลงจากหลังอูฐและไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปบนหลังอูฐได้อีก ตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าต้องตายในดินแดนร้างแห่งนี้แน่นอนเลย เพราะว่าเดินทางมาเก้าวันผ่านถิ่นทุรกันดารที่มีแต่ทะเลทรายทั้งนั้น ไม่เจอผู้คนเลย เขาตื่นขึ้นในรุ่งเช้าวันหนึ่งหลังจากที่นอนหลับไป แล้วก็ลุกขึ้นนั่งเหลียวมองไปรอบๆตัว ในช่วงเวลานั้นจิตใจของเขาสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วมันก็มีความคิดผุดขึ้นมาในหัวว่า เขามีวิญญาณของทาส หรือวิญญาณของเสรีชนกันแน่ ในช่วงนั้นเขาตระหนักอย่างชัดเจนว่าถ้าเขามีวิญญาณของทาส เขาก็ควรจะยอมแพ้แล้วก็นอนตายกลางทะเลทราย ซึ่งเป็นจุดจบที่เหมาะสมแล้วสำหรับทาสที่หนีนายมา แต่ถ้าเขามีวิญญาณของเสรีชน เขาก็จะต้องมุ่งหน้าหาทางกลับบาบิโลนไปจ่ายหนี้ให้กับคนที่ไว้ใจเขา ให้เขากู้ยืมมา แล้วก็นำความสุขไปสู่ภรรยา ผู้รักเขาอย่างจริงใจ นำความสงบสุขไปสู่พ่อแม่เขาที่รอคอยอยู่ หนี้สินของเจ้าคือศัตรูที่ไล่เจ้าออกจากบาบิโลน คำพูดของศิลามันยังก้องอยู่ในหูเขา และเขาก็รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เหตุใดเขาจึงปฏิเสธที่จะยืนหยัดดุจชายชาตรี เหตุใดเขาจึงยอมให้ภรรยาหนีกลับไปอยู่กับพ่อของนาง พอเขาคิดได้แบบนั้นสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น เพราะว่าโลกทั้งใบมันดูมีสีสันแตกต่างออกไปจากเดิม เหมือนกับว่าเขายกหินสีที่มันมากั้นสายตาเขาออกไป และในที่สุดเขาก็เห็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ด้วยมุมมองใหม่ทำให้ดาบาซีเล็งเห็นสิ่งต่างๆที่เขาควรจะต้องทำ อย่างแรกเลย เขาจะกลับไปบาบิโลน เพื่อจ่ายหนี้ให้เร็วที่สุด ต่อมาเขาก็จะสร้างบ้านให้ภรรยา และเป็นพลเมืองที่พ่อแม่ของเขาจะภาคภูมิใจ เขาคิดได้ว่าหนี้สินของข้าคือศัตรูของข้า แต่คนที่ข้าเป็นหนี้คือสหายของข้า เพราะพวกเขาไว้วางใจและเชื่อถือข้า เมื่อดาบาซีคิดได้ดังนั้น เขาก็ประกาศว่าต้องไม่ใช่ข้าแน่ๆที่จะนอนตายกลางทะเลทราย ดาบาซีลุกขึ้นยืนโซเซ ตอนนี้ความหิวและความกระหายน้ำของเขา มันไม่มีความหมายอะไรเลย มันเป็นแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางไปบาบิโลน ภายในตัวดาบาซี คือวิญญาณของเสรีชนที่กำลังจะกลับไปพิชิตศัตรูและมอบรางวัลแด่มิตรสหาย ดาบาซีคิดได้ดังนั้นก็ตื่นเต้นมากกับปฏิทานอันยิ่งใหญ่นี้ เมื่อความคิดเปลี่ยนอะไรๆก็เปลี่ยนนะคะ แม้กระทั่งกับ การออกคำสั่งอูฐก็ยังเปลี่ยนไปเลย เลยทำให้อูฐสองตัวที่หมดเรี่ยวแรงอยู่เนี่ยกลับมา สดใสขึ้น เพราะว่าได้รับสัญญาณใหม่ในน้ำเสียงของดาบาซี หลังจากที่มันพยายามอยู่หลายครั้งในที่สุดมันก็ลุกขึ้นยืนได้ แล้วก็เดินตรงไปทางเหนืออย่างอดทนจนน่าเวทนา อะไรบางอย่างในดาบา ในตัวดาบาซีบอกว่าให้เขาเดินไป ทางเหนือ แล้วก็จะได้เจอกับบาบิโลน และทิศนั้นมันก็เป็นทิศที่ถูกต้องด้วย ในไม่นานเขาก็พบกับน้ำ แล้วก็เดินทางเข้าไปในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ขึ้น มีทั้งหญ้าและผลไม้ เขาพบเส้นทางสู่บาบิโลน เพราะวิญญาณแห่งเสรีชน มองว่าชีวิตเป็นปัญหาชุดใหญ่ที่ต้องแก้ไขและต้องลงมือแก้ไข ในขณะที่วิญญาณของทาสก็จะโอดครวญว่าทาสอย่างข้าจะทำอะไรได้ ดาบาซีเล่ามาถึงตรงนี้เขาก็หันไปถามทาคัส เด็กหนุ่มที่นั่งร่วมวงอาหารเขาอยู่ว่า กระเพาะที่ว่างเปล่าของเจ้าทำให้สมองของเจ้าโล่งขึ้นหรือยัง เจ้าพร้อมจะเดินไปตามเส้นทางที่นำเจ้ากลับไปสู่ความนับถือตัวเองหรือยัง เจ้ามองเห็นโลกในสีสันที่แท้จริงของมันหรือเปล่า เจ้าอยากจะจ่ายหนี้ไม่ว่ามันจะมีจำนวนมากแค่ไหนก็ตาม หรือกลับมาเป็นคนที่มีผู้นับหน้าถือตาในบาบิโลนอีกครั้งหรือไม่ เด็กหนุ่มน้ำตาคลอ ทาคัสรีบลุกขึ้นนั่งคุกเข่า แล้วพูดว่า ท่านได้แสดงให้ข้าเห็นมุมมองใหม่ ข้ารู้สึกว่าวิญญาณแห่งเสรีชนกำลังวิ่งผ่านในตัวข้า หลังจากนั้นดาบาซีก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเขากลับมาถึงบาบิโลน ความตั้งใจแน่วแน่อยู่ที่ไหน หนทางย่อมอยู่ที่นั่น เมื่อดาบาซีกลับมาถึง เขาก็ลงมือหาหนทาง อันดับแรก เขาไปเยี่ยมเยียนทุกคนที่เขาเคยเป็นหนี้ และอ้อนวอนขอความเมตตาจากพวกเขาว่า รอให้เขามีรายได้ก่อน แล้วเขาจะคืนหนี้ให้ ส่วนใหญ่ต้อนรับเขาด้วยความยินดี แต่หลายคนก็ด่าว่าเขา แต่บางคนอาสาจะช่วย มีอยู่คนหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลือดาบาซีในขณะที่เขากำลังต้องการพอดี คนนั้นคือมาทอน นายทุนปล่อยกู้ ถ้าท่านที่ติดตามมาทุก episode ของเรื่อง The Richest Man in Babylon ในช่อง five Minutes with Me นะคะ ก็น่าจะจำมาทอนนายทุนปล่อยกู้ของบทที่ผ่านมาได้นะคะ มาทอนเป็นนายทุนปล่อยกู้คนสำคัญของนครบาบิโลน ที่เขาจะรู้จักผู้คนจำนวนมาก และเขาก็เป็นผู้แนะนำให้ดาบาซีไปพบกับเฒ่าเนบาตู ซึ่งเป็นพ่อค้าอูฐที่เก่าแก่ของนครบาบิโลนนะคะ เฒ่าเนบาตูนี่ก็ถูกพูดถึงในบทของนายทุนปล่อยกู้แห่งบาบิโลนเหมือนกัน เพราะว่าเป็นลูกค้าคนสำคัญของมาทอนที่มักจะนำเชือกผูกปมสำหรับผูกสัตว์เนี่ยมาเป็นเครื่องค้ำประกันเวลาที่มาขอกู้เงินจากมาทอนนะคะ เป็นบุคคลที่มีเครดิตดีทีเดียว เฒ่าเนบาตู ก็เป็นพ่อค้าอูฐที่เราเคยได้ยินชื่อมาแล้วในบทก่อนหน้านี้นะคะ เขามาทอนเนี่ยพาดาบาซีไปพบกับเฒ่าเนบาตูเพื่อให้ไปทำงานอยู่กับเฒ่าเนบาตู เพราะว่าเฒ่าเนบาตูเนี่ยเพิ่งได้รับมอบหมายจากองค์กษัตริย์ให้ไปหาซื้ออูฐดีๆหลายฝูง เพื่อใช้ในการเดินทางสำรวจครั้งใหญ่ เมื่อดาบาซีนำความรู้เรื่องอูฐของเขามาใช้ในการทำมาหากินให้เกิดประโยชน์ ตอนอยู่กับเนบาตู เขาก็ค่อยๆจ่ายหนี้ เพราะว่าได้รับเงินน่ะนะคะ ให้กับทุกๆคนที่เขาเคยเป็นหนี้ เขาจ่ายหนี้ทุกเหรียญทองแดงและเงินทุกแท่งที่เขาได้มา และในที่สุดหนี้ก็เริ่มหมด เขาสามารถเชิดหน้าชูตาและมีเกียรติในหมู่ผู้คนอีกครั้ง ดาบาซีเล่าจนมาถึงตอนนี้ เขาก็หยุดแล้วก็ตะโกนไปสั่งอาหารมาเลี้ยงบุตรชายของเพื่อนเขา นั่นก็คือทาคัส ซึ่งตอนแรกเขาไม่ได้ให้ ชวนกินอะไรเลย นอกจากน้ำเปล่า แต่พอท้ายที่สุดถึงตอนนี้แล้ว เขาก็สั่งอาหารมาเลี้ยงทาคัสนะคะ เพราะว่าทาคัสได้แสดงให้เขาเห็นว่าเข้าใจโลกแล้ว และพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาหนี้สิน เรื่องราวของดาบาซีพ่อค้าอูฐแห่งบาบิโลน ก็จบลงตรงนี้นะคะ ดาบาซีเขาพบวิญญาณของตัวเอง เมื่อเขาตระหนักถึงความจริงอันยิ่งใหญ่ ความจริงที่ผู้รอบรู้ในยุคก่อนหน้าเขาเคยรู้และเคยใช้มานานแล้ว มันช่วยนำผู้คนทุกเพศทุกวัยให้รอดพ้นจากความยากลำบากไปสู่ความสำเร็จ และจะทำเช่นนี้ต่อไปสำหรับผู้ที่มีสติปัญญาจะเข้าใจในอำนาจวิเศษของมัน ความจริงอันนั้นก็คือ ความตั้งใจแน่วแน่อยู่ที่ไหน หนทางย่อมอยู่ที่นั่น เนื้อหาทั้งหมดของบทนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ฟังเนื้อหาทั้งหมด เรื่องราวของดาบาซีก็จะพบว่าสาระสำคัญของบทนี้ก็คือเขาให้เรามีความตั้งใจที่แน่วแน่ในการที่จะแก้ไขปัญหา เมื่อมีหนี้สิน สิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำก็คือการหันหน้าสู้กับปัญหานั้น จัดการเริ่มปรับปรุงในเรื่องของความคิดมุมมอง เมื่อมุมมองเปลี่ยนไป หนทางก็จะปรากฏให้เห็นว่าควรจะทำลำดับขั้นตอนเป็นยังไง แล้วถ้าเป็นไปได้ เราไม่ควรใช้จ่ายให้เกินตัว ปัญหาหนี้สินก็จะไม่เกิดกับเรา การเป็นหนี้เปรียบเหมือนกับการที่เราเป็นทาสเลยนะคะ เพราะเราอ่อนแอ เราไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอ เราถึงเจอปัญหาของหนี้สินเนี่ยรุมเร้า และหนี้สินเนี่ยก็จะเป็นตัวกัดกร่อนจิตวิญญาณต่างๆของเรา ความภาคภูมิใจในตัวเรา ดังนั้นถ้าใครที่ประสบปัญหาหนี้สินอยู่ แล้วได้มีโอกาสมาฟังคลิปใน อี พี นี้ คุณสามารถแก้ไขมันได้นะคะ โดยการตั้งใจให้แน่วแน่ที่จะแก้ไข แล้วหนทางก็จะปรากฏให้คุณเห็น คุณต้องเผชิญหน้ากับมันเท่านั้น เหมือนเวลาเรามีปัญหาหนี้บัตรเครดิต หนี้การกู้ยืม ถ้าเราไม่พูดคุย ประนีประนอม ตกลงการชำระหนี้อย่างมีระบบแบบแผน เราก็จะไม่มีวันที่จะเคลียร์หนี้นั้นหมดไปได้ แต่ถ้าเรายอมกัดฟันข่มความกลัวเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหนี้ และ หาหนทางร่วมกันนะคะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเคลียร์ปัญหานั้นออกไปจากชีวิต และกลับมาภาคภูมิใจในตัวเองได้อีกครั้งนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับใครก็ตามนะคะ ที่เป็นหนี้อยู่ตอนนี้ มันมีทางออกนะคะ อย่าใช้วิธีการวิ่งหนี เพราะถ้าวิ่งหนีหันหลังให้กับปัญหา ปัญหาจะไม่ได้รับการแก้ไข และเราก็จะไม่หลุดพ้นจากสภาพการเป็นหนี้สักที เหมือนกับว่าตกเป็นทาสของหนี้สินอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ อี พี นี้ก็จบแล้วรวมทั้งการแสดงความคิดเห็นด้วย แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ เรื่องราว The Richest Man in Babylon ยังไม่ได้จบเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องดีๆที่ใช้ให้ข้อคิดในการดำรงชีวิตและการบริหารจัดการการเงินของเราอีกเยอะเลย ถ้าตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังและจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ